สำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ มีดาวเป็นราชาโชคนะคะสองดวงด้วยกันนะสำหรับกรกฎนะคะ จะส่งผลในเรื่องอย่างไรบ้างนะ รับทรัพย์อะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ช่องของเราใช้หลักโหราศาสตร์ไทยนะ ดังนั้นนะคะ ท่านต้องเช็คจากลัคนาราศีนะคะ ถึงจะแม่นยำที่สุดนะคะ ท่านใดที่ทราบลัคนาอยู่แล้วนะ ก็ท่านท่านลัคนากรกฎท่านดูคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ทราบนะคะ อยากจะทราบลัคนาตัวเองนะคะ กดติดตามที่ช่องแล้วก็แอดไลน์ แอท hora ห้าเก้านะคะ ส่งข้อมูลนะก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ เพิ่มเวลาเกิดและจังหวัดเกิดให้ด้วยนะคะ ก็จะมีบริการผูกดวงให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเกิดนะ คุณก็ต้องดูจากราศีนั่นเองนะคะสำหรับดวงดาวนะเราในคลิปนี้เราจะอัปเดตเป็นครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังให้นะคะ อยู่ในคลิปนี้แหละนะคะสำหรับในครึ่งเดือนแรกนะคะ ดวงดาวที่มีมาตรฐานนะจะเห็นได้ว่านะมีอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะเป็นราชาโชคนะคะ ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ดาวศุกร์เป็นราชาโชคนะซึ่งดาวเนี่ยดาวประมาณหนึ่งสี่หกเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์เนี่ยก็จะเป็นดาวที่ส่งผลสำคัญนะกับคนค้าขายนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเขามีกำลังดีนะ เรื่องของการค้าการขายมันก็จะคล่องแคล่ว มันก็จะดูนะสนุกสนานขึ้นหน่อยนะ จากการที่เงียบงันมาหรืออะไรเงี้ย ถ้าเดือนใดก็ตามดาวเนี่ยลักษณะดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์เนี่ยนะมีการวิปริตหรือเดินแล้วเจอคู่ศัตรูอะไรแบบเนี้ยนะมันผลมันก็จะตรงกันข้ามนะคะสำหรับในครึ่งเดือนแรกของชาวกรกฎนะคะต้องบอกว่าครึ่งเดือนแรกเลยนะมีโชคลาภนะคะ แบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเองนะคะ อาจจะเนื่องด้วยนะจากใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์งานทางไกลนะคะ หรือโชคลาภจากการเดินทางก็ได้นะ เดินทางไปต่างประเทศนะเดินทางติดต่องานในประเทศลักษณะนี้นะจะมีโชคลาภจากสิ่งเหล่านี้นะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะก็ถือว่าจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ มาจากทางเพื่อนฝูงบ้าง มาจากสังคมนะคะ มาจากแวดวงกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยที่เราเกี่ยวข้องที่เราทำธุรกิจด้วยนะคะ คนที่ติดต่อการค้านะคนที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะ โดยเฉพาะกิจการแบบที่ทำเองนะลงมือเองนะคะทำเงียบๆส่วนตัวนะคะ อันเนี้ยดีนะแล้วก็การริเริ่มการค้าหรือว่าจดจดจ้องจ้องอยากจะทำอะไรมีแผนอยู่ในสมองแต่คิดว่ายังไม่แน่ใจรอดูสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะเพราะว่าดวงดาวค่อนข้างส่งเสริมในหลายๆส่วนนะคะอ่าทีนี้มันก็จะส่งผลดีกับงานที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่มากนะทำเองนะคะบุกบั่นฝ่าฟันไปเองหรือว่า โชคลาภก็จะมาจากคนที่เป็นนะอายุประมาณไล่เลี่ยกันเพื่อนฝูงสังคมมีความสนใจร่วมกันลักษณะนี้จะนะให้โชคให้ลาภนะคะ นอกจากนี้นะคะดาวการเงินมีมาตรฐานในเดือนนี้นะมีมาตรฐานดีนะคะหากใครรอเรื่องเงินนะหรือว่ามีรายจ่ายเยอะมาจากเดือนที่แล้วนะคะถือว่าจะมีเงินมาเติมนะคะมีเงินเข้ามาให้ได้หยิบจับใช้จ่ายกันนะคะในเดือนนี้แล้วก็ดาวลาภผลยังทับลัคนาด้วยนะคะก็คือดาวศุกร์เลขหกนะคะเมื่อดาวลาภผลทับลัคนานะมันก็ส่งผลให้นะง่ายๆก็คือมีลาภนั่นเองนะคะมีลาภมาทับตัวเรานะคะนอกจากนี้ผลของเขาก็คือในเรื่องของการถูกได้รับความนิยมชมชอบนะคะมีคนมาติดต่อสอบถามเยอะนะอยากจะพูดอยากจะคุยกับเรานะคะ มีโชคลาภจากสินทรัพย์จากครอบครัวนะการเงิน เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องบ้างนะคะเขาให้โชคให้ลาภเราแนะนำการงานมาหรือว่าช่วยเหลือได้ดีมากเลยในเดือนนี้นะคะช่วยกันทำมาหากินอย่างดีอย่างเงี้ยนะก็ถือเป็นลาภนะคะแต่ว่าดาวการงานจริงๆเนี่ยนะมันกลับมีกำลังอ่อนนะก็คือเป็นนิจอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกดังนั้นเนี่ยนะบางคนก็รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนะคะหรือไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่ หรือพูดง่ายๆบางทีมันก็ท้อบางทีมันก็ขี้เกียจบางทีก็เบื่อเบื่ออยากจะไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ หรือบางท่านมีอาการอ่อนเพลียง่ายหรือบางคนที่ไปได้รับวัคซีนแล้วมีอาการต้องพักผ่อนเป็นไข้ลักษณะนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับชาวกรกฎนะคะในบางท่านนะคะ สำหรับเรื่องโชคลาภนะคะมันก็มีเข้ามาในแบบที่มันมีมาเองนะเพราะว่าความเป็นราชาโชคถึงสองดวงนะคะแต่อะไรที่เราดิ้นรนนะมันมักไม่ค่อยได้เพราะว่าดาวปุตตะก็คือเรื่องของโชคลาภแบบที่การเสี่ยงโชคลงทุนอย่างเงี้ยมักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้เป็นรายละเอียดดีเทลของชาวกรกฎนะคะดังนั้นเนี่ยมีดาวพระเกตอยู่ในภพการเงินด้วยนะก็มากระตุ้นเรื่องการเงินนะมาสู่ก็คือเอาการเงินที่เป็นลาภมาใส่กระเป๋าตังค์นะคะในเดือนนี้นะแล้วก็ดาวพุธนะคะเดินแยกออกจากพระราหูแล้วนะไปอยู่ในเป็นเกษตรในภพวินาศนะคะถือว่าจะมีเรื่องของเอ่อการเจรจาหรือการเอกสารอะไรเงี้ยที่เคยติดขัดจะถือว่าราบรื่นขึ้นการรอคอยผลการตัดสินผลอะไรต่างๆก็จะดูมีความรวดเร็วมากขึ้นนะคะกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ทีนี้นิดนึงนะดาวศุกร์นะคะก็มาเล็งกับดาวเสาร์นะอย่างที่บอกนะคะเป็นคู่ศัตรูดังนั้นมันก็เป็นเรื่องของปัญหายิบย่อยที่นะมีเขาเรียกวนเวียนเข้ามาด้วยนะมีโชคลาภปนไปกับเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆสลับกันเข้ามาให้แก้ไขนะคะเรียกว่าความสงบสุขวางใจยังถือว่ายังไม่ค่อยมีนะแต่ว่ามันก็ยังดีว่ายังมีราชาโชคนะคะสลับสับเปลี่ยนมาให้เราได้เงินบ้างนะคะแล้วก็ดาวพระเกตในภพการเงินก็กระตุ้นให้ลาภผลเนี่ย นะมันได้มาอย่างรวดเร็วนะคะในขณะเดียวกันการเล็งกันของดาวเสาร์ศุกร์เนี่ยนะคะอาจจะทำให้เกิดการค่าใช้จ่ายเยอะก็ได้ดังนั้นบรรยากาศทางการเงินในครึ่งเดือนแรกก็ถือว่าอ่าได้มานะคะจ่ายไปบ้างเหลือเก็บบ้างนะคะประมาณนี้นะสำหรับในช่วงนะคะครึ่งเดือนหลังนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะสตาร์ทด้วยดาวอาทิตย์นะคะย้ายมาทับลัคนานะจากการเป็นราชาโชคมาเป็นมหาจักรนะคะดังนั้นการเงินที่เคยได้ได้มาง่ายๆแบบนะมาเองนะก็เป็นมหาจักรคือการต้องเหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะในครึ่งเดือนหลังนะก็จะเกมเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะการเงินทับลัคนาก็ดีอยู่แหละนะมีโอกาสดีๆเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการค้าโอกาสทางการเงินนะเรื่องของคนมาติดต่อนำเสนอโปรเจกต์นู่นนี่นั่นนะแต่สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนต้องนะคะใช้การลงทุนนะเรื่องของทั้งความคิดนะแล้วการออกแรงด้วยนั่งเฉยๆไม่ได้แล้วนะสำหรับครึ่งเดือนหลังนะคะ มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะอาจจะมาจากเรื่องการลงทุนก็ได้ไม่ได้เรื่องการจ่ายเละละก็ได้เพราะว่าเมื่อขายดีมันก็ต้องลงทุนเนาะนะมีการลงทุนมีการหยิบจับสิ่งต่างๆมาต่อยอดก็ได้นะคะแล้วก็ดาวพุธก็มาทับลัคนาด้วยนะคะเรื่องสังคมพี่น้องเพื่อนฝูงการติดต่อก็มาเต็มนะคะเหมาะมากๆนะกับการนะคะติดต่อสื่อสารช่วงนี้การเจรจาการอยากไปเสนองานหรือว่าเรื่องของการประสานงานอะไรเงี้ยถือว่าดีเพราะว่าเป็นดาวคู่หนึ่งสี่ทับลัคนานะถือว่าริเริ่มการค้าก็ดีนะทำข้อมูลก็ดีแล้วก็เป็นเรื่องของฤดูกาลการหมุนเงินด้วยเพราะว่ามันน่าจะมีออเดอร์หรือมีเขาเรียกโอกาสดีๆในการลงทุนเข้ามาเราเองก็มีทุนที่เก็บมาจากครึ่งเดือนแรกนะคะก็หมุนต่อยอดไปนะสำหรับดาวลาภผลนะคะมาอยู่ในภพการเงินนะดาวศุกร์นะคะเดินหน้านะคะอยู่ในภพการเงินเลยนะคะเป็นอังคารนะเป็น ศุกร์นะคะและพระเกตนะอยู่ในเรือนการเงินสามหกเก้านะคะในภาพนะคะดาวอังคารย้ายจากการเป็นนิจนะคะมาเป็นกำลังปกติอยู่ในเรือนการเงินนะคะก็เป็นเรื่องของการลงทุนนะคะการเสี่ยงโชคและก็แยกออกจากคู่ศัตรูด้วยสำหรับดาวอังคารนะคะมีโอกาสที่ดีขึ้นนะคะในเรื่องการเงินนะเพราะลาภผล ไปอยู่ในการเงินและดาว การเงินมาทับลัคนานะมีโอกาสเนี่ยหมุนเวียนการเงินนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะมันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายทางการเงินด้วยเพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะที่เล็งกับดาวเสาร์นะก็เป็นเรื่องของธาตุไฟที่จะมาเกี่ยวข้องทางการเงินเงินค่อนข้างร้อนนะเงินจะอยู่ไม่นิ่งนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเหมาะมากสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศมีโอกาสได้เงินเป็นก้อนมาได้เพราะว่า เล็งกับดาวพฤหัสในเรือนมรณะนะมรณะก็เป็นเรื่องของสินทรัพย์เดิมก็ได้นะคะ เอ่อมรดกนะคะบางคนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสินทรัพย์ทางบ้านนะคะไปเกี่ยวข้องกับของชิ้นใหญ่มีเกณฑ์ได้เงินนะคะแล้วก็เรื่องของการเดินทางไกลเรื่องของงานต่างประเทศหยิบจับอะไรต่างๆเหล่านี้การต่างประเทศนี่ไม่ได้หมายความว่าให้เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะสินค้าของคุณน่ะนะอาจจะสั่งมาจากต่างต่างประเทศก็ได้นะแดนไกลไม่ได้ผลิตในประเทศหรือว่าการเทรดอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติอ่ะมันก็ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ การต่างประเทศนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพความเป็นความตายนะนำการเงินมาให้นะรวมไปถึงนะคะเป็นโชคลาภทางการเงินจากมูลเหตุใดก็แล้วแต่เพราะว่า ลาภผลมาอยู่ในกระเป๋าตังค์เนาะมันก็ต้องชักนำการเงินมานั่นเองนะคะ อ่าเท่ากับในช่วงครึ่งเดือนหลังการเงินนะเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นกับการจัดการนะการหมุนเงินการบริหารการเงินนะคะดาวเสาร์นะคะโดยภาพรวมนะทั้งเดือนนะยังคงเป็นพินทุบาทเล็งลัคนาแต่ว่ามีการเดินวิปริตนะคะก็คืออาจจะเบาบางลงในเรื่องของนะคู่ค้าคู่สัญญานะคะถ้าบางท่านนะมีความโทษทุกข์น้อยลงนะคะบางท่านก็มีโอกาสได้ย้อนกลับไปเจอคู่ค้าคู่สัญญาเดิมนำโชคลาภการเงินมาให้ได้อีกนะสำหรับบางคนที่ห่างไกลคู่มีโอกาสได้พบเจอกันในช่วงนี้นะคะมีโอกาสได้มีเวลาดีๆร่วมกันนะคะในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เขานะคะอ่อนกำลังลงก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะเป็นช่วงโอกาสทองที่จะเขาเรียกสานต่อความสัมพันธ์หรือรื้อฟื้นเรื่องราวต่างๆนะคะ เหมาะกับการออกโปรโมชั่นให้ลูกค้าเก่านะไปดึงปัตตานีเก่ากลับมานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนเอ๊ะลองทักถามเข้าไปดูซิเป็นยังไงบ้างอ่ะเรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนี้นะเป็นการทำการตลาดเพื่อให้เข้ากับดวงดาวที่เดินย้อนหลังอย่างเงี้ยนะคะนอกจากนี้นะคะดาวพฤหัสนะยังเป็นพินทุบาทแล้วก็มีกำลังที่วิปริตเหมือนกันนะคะดังนั้นในเรื่องของความสุขความเจริญนะก็พักมันไว้ก่อนนะแผนการที่วางไว้นะเน้นเป็นแผนการระยะสั้นนะคะเพราะดวงดาวรายเดือนนะยังเดินดีอยู่นะคะแผนการระยะสั้นนะแล้วก็แผนระยะยาวเนี่ยวางไว้คร่าวๆพอเพราะว่าความสุขความเจริญแผนการนะยังถือว่าวิปริตและอาจจะไม่เป็นไปตามแผนอยู่นะแล้วก็เรื่องของพระราหูยังคงอยู่ในเรือนลาภผลให้โชคลาภอยู่แล้วก็ดาวที่มาเป็นคู่ศัตรูนะดาวที่มารบกวนในช่องลาภผลนะได้ทยอยเดินออกไปหมดแล้วดังนั้นลาภผลนะคะที่ นะคะมีโอกาสที่จะได้มานะจาก แหล่งเดิมนะคะหรือผลประโยชน์ที่เคยได้รับอาจจะนะเรียกว่าดีดตัวกลับมาให้ชาวกรกฎได้อีกเพราะว่า อุปสรรคมันผ่านไปแล้วนี่นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการเงินผลประโยชน์ล้วนๆนะคะในเดือนนี้นะสำหรับชาวกรกฎนะคะเดือนนี้ถือว่านะผ่านมรสุมมานะเจอสายรุ้งนะคะที่ปลายทางนะคะ เหมาะกับช่วงที่นะเราจะกอบโกยการค้าการเงินนะคะวางแผนดีๆนะเช่นกันนะมันก็แล้วแต่วาสนาแต่ละท่านพื้นดวงไม่เหมือนกันดังนั้นได้มากได้น้อยก็ขอให้ทำอย่างเต็มที่นะคะ อ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ